เกลลี่เกลลี่ดีไซน์เกลลี่ดีไซน์พี่ใหม่ไปนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะแม่เกดหนีเข้าห้องไปแล้วใช่ไหมคะพี่ใหม่นี่นะเกลลี่ยังอยู่ตรงนี้นะยังร้องเพลงกับดีไซน์อยู่นะไปทุกคน อ่ะ
ไหน
เราจะไปแกล้งหลอกผีแม่เกดกัน
อุ้ย
เมื่อกี้เขาก็มาหลอกหนูใช่
อ๋อเมื่อกี้เขาไปหลอกหนูเหรอ
เขาเปิดประตูไว้
เอาไม่เป็นไรเราค่อยๆเราแอบเราแอบเราแอบเดินไปด้านข้างอย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็น เบาดิเบาดิอย่าดังดิ นี่นะทุกคนตอนนี้นะเป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มแล้วนะทุกคน แม่เกดเข้าห้องก่อนนะทุกคน เราจะไปแกล้งหลอกผีกันหน้าต่าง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  ขอ ขอหน้าต่างขอหน้าต่าง เงียบอะ
ไม่ใช่ลมจ้า
เขารู้เขารู้ตัว <laughs> เขารู้ตัว แม่เกดหนีเข้าห้องก่อนพี่ใหม่อุ้มไปแล้วพี่ใหม่อุ้มไปอุ้มไปโยนลงสระพี่ใหม่พี่ใหม่อุ้มไปโยนลงสระ อะไรอ่ะเขารู้ตัวดีไซน์ ไหนเราไปบุกห้องเขากันเขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
อ้วนไม่นอนบนเตียงอะ
นี่ใจหายใจคว่ำ
ไม่
ทำไม <laughs> ทำไมอ่ะ
ถูกไหมไหม
บอกว่า <laughs> ลมลมอะไรจะแรงขนาดนั้น
อ้วนมันนอนไปแล้ว
ยายนอนแล้วนี่นะทุกคนธันวาหลับแล้วเหรอ
อ้วนนอนไหนอ่ะ
แม่เกดพาน้องมานอนเพราะว่าน้องง่วงนอนแล้วใช่ไหม
ดูอ้วนอ่ะนอนตรงเนี้ย
นู่นไงนอนเตียงนู่นดิ
สบาย
อ้วนขึ้นไปนอนเตียงนู่นดิ
เตียงนู่นอ่ะ
ปวดหลัง
อ้าว
เอาอันนี้มันแข็งไม่ปวดหรอ
ไม่มันไม่แข็งนะมันนิ่มนะน้องใหม่
อ๋อ
ไม่
นี่อันนี้ไม่ชิน
คนแก่เขาจะไม่ชอบนอนที่มันนิ่มเกินมันนิ่มมันจะปวดหลังไงถ้านิ่มเกินอ่ะโอ้โหเตอร์ขึ้นเตียงสองชั้นเลยเหรอ นี
เอ้ย่เสียง
เตอร์นอนห้องนี้ไหม ไม่ พี่ใหม่เป็นไรคะพี่ใหม่
เสียงมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ดิฉันบอกว่าดิฉันชอบห้องนี้มาก
โอเคดีไซน์นอนห้องนี้นะแม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> ดีไซน์นอนกับพี่เกลเหรอ แม่จะไปห้องแล้วนะไป น้องจะหลับแล้วลูกน้องธันวาจะหลับแล้ว
อุ้ยมีตุ๊กตา
อ้าว
มาแล้วเด็กๆ
เออให้แม่กุ้งอยู่ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาหลอกเขาใหม่เดี๋ยวเรามาหลอกเขาใหม่ไปเร็วไปเร็วไปไปก่อนไปก่อน
ไปไปร้องเพลงกันไหม
ทุกคนไป พี่ใหม่เราหลอกเขาว่าเรากลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเราจะไปเคาะไหมเคาะ
แต่เขาแล้วเราก็
เคาะเคาะ
ก็ทำท่าเดินออกมาเหมือนเพิ่งเดินออกหรือว่าเราจะ
ไม่ ไม่เราต้องรีบวิ่งมาเลยพี่ใหม่วิ่งเบาๆนะ พี่ใหม่จะเคาะประตูนะทุกคน แล้วแม่ก็จะเคาะตรงนี้
ทำเป็นเนียนทำเป็นเนี ทำเป็น ตกใจจังเลยโอ้โหตกใจแบบนี้โอ้โหของจะไหลออกมาเลยอะโอ้ my god ใจหน่อยถูกแล้ว โอ้ย
มาไปจริงแล้วไปจริงแล้วกลับแล้วนะ บ๊ายบาย